สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่านะแซมมีรถที่มีการจัดโปรแคมเปญพิเศษนะครับสำหรับเจ้า รีโว่หน้าหมูป่า Smart Cab เตี้ย เกียร์อัตโนมัตินะครับ เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีรุ่น Mid รุ่นรองท็อปนะครับสีขาวเลย นะครับ หลังคาแคลิบอยเสมอหัวเก๋งนะ คันนี้เลขไมล์เพียง 107,000 กิโลเมตรนะครับรถสวยๆมีการเก็บงาน3ชิ้นนะครับมีกันชนหน้า กันชนหลังแล้วก็สะโพกหลังซ้ายแค่นี้นะครับรถสวยๆนะ เลขไมล์กำลังน่ารักน่าลุ้นนะครับ 107,000 รถ5ปีก็ตกปีละ 20,000 กิโลเมตรปกตินะครับราคาแคมเปญด้วยนะกทนี้นะครับ5686ใครอยากได้รูปโทรมานะครับ ฝาเดิม เดิมทั้งคันนะครับ เราตรวจสอบแล้ว รอยอาร์คนะครับสวยงามนะสติกเกอร์ไม่มีรอยแกะหรือว่าสีพ่นแลบเข้ามาที่มุมนะครับ สติกเกอร์ใสๆตาไก่นะมีอยู่เห็นไหมลูกๆไปมีอยู่ รูก็คมๆกลมๆนะครับยาแนวชัดเจนนะครับจิกไปนี่รอยเล็บชัดเจนนะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนซอกประตูสวยงามเห็นไหมครับ ดูห้องเครื่องนี่สวย เบรก ABS ปั๊มลมต่างๆนะครับซอกดูนะสวยๆนะครับแก้ม อ่ะให้ดูนี่แก้มสวย ครับนี่ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ นี่ คานไม่เงานะครับคมๆเลยเห็นไหม นี่คมๆตัว R เด่นชัดชัดเจนนะ น็อตหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำเดิมนะครับดู น็อตสีดำนะครับน็อตคานต้องสีดำต้องไม่ใช่สีเดียวกับคานนะครับ สวยๆฐานแบตเตอรี่นะ ให้ดูตัว L นะนี่สวยงาม งานสวยนี่ ปี 2020 นะครับสติกเกอร์มก.ชัดเจนนี่เห็นไหม นี่คือโครงสร้างเดิมๆต้องเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่ครับฝาเดิมๆนะครับ แก้มชัดเจนโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ หน้าเดิมๆนะ ดู เดี๋ยวแซมปรับสภาพล้างขัดสีลอกสติกเกอร์ให้รับรองว่าหล่อนะครับไม่ต้องห่วงนะ น่าสนใจนะครับคันนี้นะ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนนะครับกันชนหน้าเดี๋ยวเก็บชิ้นงานให้นะครับ ยางปี 2024 ล้อ ขอบ 16 นิ้วนะครับ นี่ สัปดาห์ที่ 2 ปี 2024 นะสติกเกอร์ลอกให้อันนี้กระจก พับมือแต่ปรับไฟฟ้านะ เป็นตัว Smart Cab นะครับเดี๋ยวล้างสีดูดฝุ่นให้นะครับ ดู นี่เห็นไหม ไม่มีสีพ่นแลบเข้ามานะครับกรประตูไม่เคยถอดนะครับนะเราเช็คได้อย่างนี้นี่กรอยู่นี่เห็นไหม กรประตูนะครับสติกเกอร์ต้องมีนะครับซ้ายขวาต้องมีเหมือนกัน อย่าแนวจิกไปเลยฮะชัดเจนนะครับ ดูนี่ สวยนะครับเห็นไหมสวยนะนี่สวยเลย แก้มหน้าขวาสวยงามนะครับ ปรับมือปรับไฟฟ้าแต่พับมือนะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับกุญแจรีโมทครบด้วยนะคันนี้2ดอก แกนพวงมาลัยไม่มีสนิมนะครับ ขาเบรกขาคันเร่งไม่มีสนิมรถไม่จมน้ำนะครับ ดูในส่วนของ นี่ก็ได้นี่ ขาเห็นไหม ไม่รถจมน้ำนะครับมันคือเหล็กถ้ารถจมน้ำสนิมมาละเนี่ยพวกนี้นะครับ พวงมาลัยได้ multifunction ด้วยนะให้ดูเลขไมล์ก่อน 107,000 กิโลเมตรเห็นไหม 107,000 กิโลเมตร เข้าสู่ครั้งต่อไปนะ โตโยต้า นะครับ ที่เลขไมล์ 113,000 นะครับเดือน เมษายนปี 2569 นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่ทะเบียนระบุเลย 5686 นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับหน้าจอ นะครับหน้าจอตัวนี้รองรับในส่วนของ Apple CarPlay แล้ว Android Auto แล้วก็ตัว USB ด้านนี้ นะครับ Bluetooth ก็ได้นะ Bluetooth ก็ได้ เบาะก็มี ยุ่ยเล็กน้อยตามนี้นะครับเบาะตามนี้นะครับ ดู mark จากโรงงานนี่อยู่เห็นไหมอยู่ นะครับอยู่นะครับไม่มีประเด็นอะไรนะครับเรื่องโครงสร้างเลยคันนี้ นะครับคัสซีไม่มีสนิม ไม่มีสนิมนะครับ มีแค่ โคลนเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ สติกเกอร์เดี๋ยวลอกออกให้ทั้งหมดนะครับมีเก็บงานก็คือ กันชนหลังแล้วก็สะโพกหลังซ้ายน่าจะโดนจิ้มมานิดเดียวนะครับ เป็นแค่เปลือกนะครับผม แม็กไลเนอร์โตโยต้าเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้นะครับผม ตะเข็บสวยงามไหมนี่ นะครับ 4R แล้วก็ด้านล่าง2จุดนี่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็2จุดเห็นไหม2 4L ตะเข็บสวยนะครับ ผ้าหลังคานะครับ ประมาณนี้ ดู สวยไหม แหนบเพลา ไม่มีสนิม ดู ไม่มีสนิมนะครับไม่มีสนิม ซอกสวยนะครับนี่ชัดเจนนะซอกสวยนะครับ เบาะฝั่งคนนั่งสวยงามนะครับ สวยงามเบาะฝั่งคนนั่ง ประตูไม่ได้ถอดเหมือนกันนะครับไม่ได้ถอดนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบๆนะครับ ชัดเจนนะครับสวยงามนะครับ mark ต่างๆน็อตสวยนะครับไม่เคยถอดไม่เคยทำสี สำเนารถนะครับปี2020กระบะบรรทุกวงเล็บมีหลังคานะครับ คันนี้แคปิตอลซื้อเงินสดลำดับ2เป็นชื่อคุณลูกค้าเลยนะครับภาษีนะ 1,350 บาทเท่านั้นภาษีถูกมากแอร์แบ็กคู่นะอันนี้เป็นรุ่น Mid นะครับถ้าเป็นรุ่น Entry คอนโซลจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับนี่นะ ให้ recheck ปีครั้งหนึ่ง ชัดเจน belt 2020นะครับนี่ นะครับ รถสวยนะครับคันนี้รถจัดแคมเปญราคาพิเศษนะครับ 399,000 บาทนะครับสำหรับเจ้าหน้าหมูป่าสมาร์ทแคปเตี้ยเกียร์ออโต้ตัวรองท็อปนะครับเลขไมล์ 107,000 กิโลเมตรใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมโทรมา 0863543692 ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ